ครับก็ตอนนี้ขบวนรถสินค้าขบวนที่เจ็ดสองหนึ่งนะครับจากสถานีชุมทางบางซื่อไปทางสถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับกำลังจะผ่านที่หยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ วันนี้ก็ล่าช้าเยอะมากนะครับ ตอนนี้กำลังจะข้ามสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ ตอนนี้ก็เปิดหวีดมาแล้วนะครับ ค่อยๆเคลื่อนนะครับ หมายเลข สี่ห้า สามแปดนะครับ โอเคตอนนี้ก็ผ่านที่หยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็พ่วงยาวมากพอสมควรนะครับ ก็ต่างจากต้นปีนะที่พ่วงมาสั้นมากนะครับ โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ